โอเค ก็ขอกราบสวัสดีในยามดึกด้วยนะครับ วันนี้เนาะก็จะมาสร้างซอง True Money Wallet แจกให้กับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้กันนะครับ ก็ยอดในวันนี้นะครับจะมาแจกทั้งหมดอยู่ที่ อ่า ห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ ซึ่งผมจะแบ่งเป็นสามซองนะครับ ซองแรกผมจะสร้างเป็น สามสิบเอ็ด บาทนะครับ คนที่ได้รับ ยี่สิบห้า คนนะครับ อันนี้ซองที่หนึ่งนะครับทุกคน แล้วก็จะมีซองละ สิบ บาทอีกสองซองนะครับทุกคนไอ้ซองละ สิบ บาทตรงนี้เนี่ยผมจะเอาคนได้รับ สาม คนนะ อันนี้ซองที่สองนะครับ และซองสุดท้ายนะครับ ซองที่สามนะก็อีก สิบ บาทเหมือนกันนะครับ อันนี้คนได้รับเอาสัก สาม คนเหมือนเดิมนะครับ ก็ทั้งหมด สาม ซองนะครับ มูลค่า ห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ ก็ฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าจะวางลิงก์ซองหลังจากลงคลิปนี้ไปแล้วกี่นาทีนะครับ ก็สำหรับซองที่นำมาแจกในวันนี้นะครับ ผมเนี่ยก็ได้รับเงินนะครับ มาจากแอปพลิเคชัน Food Thai Match นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าตัวแอปพลิเคชันนี้นะครับ ก็เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถทำได้ฟรีเนาะ และก็สามารถถอนเงินเริ่มต้นอยู่ที่ สิบ บาทเท่านั้นนะครับ เข้า True Money Wallet ด้วยกันนะครับ ซึ่งแอปนี้นะครับจากที่ผมลองเล่นเนี่ยก็มีการทำงานที่ง่ายนะครับ และสิ่งเดียวที่เราจะสะสมนั่นก็คือเจ้าตัวเพชรนะครับ ที่อยู่มุมบนด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับ การถอนเงินอย่างที่บอกนะครับ ว่าเจ้าตัวแอปนี้เนี่ยถอนเงิน สิบ บาทนะครับ ใช้คะแนนอยู่ที่ อ่า ล้านสองนะครับ ทุกคนล้านสองเนาะ อ่า ล้านสองนะครับ หนึ่งล้านสองแสนเพชรนะครับ สิบ บาทนะครับ การถอนเงินหลักๆเนี่ยมาจากสองช่องทางนะครับ ก็เป็นอันที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการล็อกอินรายวันนะครับ และก็สองคือจะเป็นวงล้อนะครับ หลักๆเนาะ แล้วก็มีช่องทางที่สามนะครับ ก็คือการเล่นเกมภายในแอปนะครับ ตรงนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ เรามาดูการล็อกอินรายวันกันก่อนนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถมากดนะครับ เพื่อรับเพชรรายวันได้เลยนะครับ แล้วก็กดโอเคเพื่อรับเพชรนะครับ ถ้าเกิดอยากได้ หนึ่งหมื่น เพชรก็มากดโอเคเพื่อดูวิดีโอต่อนะครับ ถ้าไม่อยากรับไม่อยากดูวิดีโอก็กดปิดออกไปนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ต่อมาที่สองนะครับ จะเป็นวงล้อนะครับ ตรงนี้จะหมุนได้ สิบ ครั้งต่อวันนะครับ ซึ่งยอดที่เราจะได้เนี่ยก็จะมียอดที่ อ่า เป็นยอดที่เราต้องดูแบบนี้นะ ที่มันจะมีรูป อ่า คล้ายๆดูโฆษณาตรงนี้ขึ้นนะครับ คือตรงนี้เนี่ยเราจะได้ยอดพวกนี้นะครับ มันจะมียอด สองหมื่น นะครับ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ และก็ หมื่นห้าพัน นะครับ อันเนี้ยหลักๆเราจะได้สี่ยอดนี้เนาะ ซึ่งฟังก์ชันนี้เนี่ยก็จะสามารถหาเพชรให้กับเราต่อวันได้เนี่ยอยู่ประมาณ สองแสน เพชรต่อวันนะครับ ทุกคน สองแสน เพชรต่อวันนะ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดเราแค่มา เล่นวงล้อและก็เช็คอินรายวันนะครับ โดยที่ไม่เล่นเกมนะครับ เราจะใช้เวลาอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด วันนะครับ ในการถอนยอด สิบ บาทเข้า True Money Wallet นะครับ ซึ่งเราใช้เวลาในการเล่นต่อวันเนี่ยอยู่ที่ไม่เกิน สาม นาทีหรือว่า ห้า นาทีต่อวันนี่แหละนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะ ก็เป็นอีกแอปหนึ่งนะครับที่มีการจ่ายเงินที่ดีนะครับ ใครที่ยังไม่มีแอป Food Thai Match นะครับ ก็แนะนำนะครับว่าไปดาวน์โหลดติดตั้งมาเล่นกันได้เลยนะครับ แอปนี้รองรับระบบปฏิบัติการ Android อย่างเดียวนะครับ ลิงก์ในการดาวน์โหลดติดตั้งแอปผมจะแนบไว้ให้ที่ใต้คำอธิบายของคลิปนี้นะครับ แล้วก็ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือในส่วนของวิธีการเล่นเกมส่วนที่สามนะครับ ก็ลองกดเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ทุกคนดูนะครับ หลักๆของการเล่นเกมนะครับ คือเราจับสามสีเนาะ เราจะเห็นแท็บด้านบนนะครับ ตรงนี้นะคือเราจับสามสีให้มันแมทช์กันนะครับ ก็สีแดงก็สามอันนะครับ สีอ่าอันนี้ยังไม่ได้นะ ก็เป็นสีเขียวไปก่อนละกัน สีม่วงนะครับ แล้วก็สีฟ้านะครับ ต่อไปสีเขียวนะครับ สีเหลืองนะครับ เราได้สีอะไรต่อเนี่ย สีฟ้า อ่ะ สีแดงนะครับ สีม่วงนะครับ ก็เนี่ยเล่นไปจับไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ ผมจะเล่นเร็วๆเลยนะทุกคน นี่เราก็จับไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ยากนะ อย่างละสามสีนะครับ เราก็จับไปเรื่อยๆนะครับ พอหมดแล้วเดี๋ยวเขาก็จะ อ่ะ นี่พอหมดแล้วเราก็จะ อ่ะ มันจะมีมาให้เรากดได้รับตรงนี้นะครับ เหมือนเป็นการสุ่มนะครับ จะเป็นเหรียญเนาะ เนี่ยเหรียญทองตรงนี้มันไม่ได้ใช้ในการถอนเงินหลักๆจะเป็นเพชรนะครับ ห้าพัน หกพัน แปดพัน หนึ่งหมื่น ตรงนี้ที่เราจะได้รับนะครับ ก็ตรงนี้จะช่วยให้เราเนี่ยสะสมเพชรได้เร็วขึ้นนะครับ อย่างอันนี้ได้ แปดพัน นะ ก็ต้องมากดได้รับตรงนี้นะครับ ต้องการทำการดูวิดีโอก่อนเนาะ แล้วก็หลังดูวิดีโอเสร็จเราจะได้รับ แปดพัน เพชรตรงนี้เอาไปสะสมนะครับ ไม่ได้ยากเกินนะแอปนี้ ถือว่าหา สิบ บาทเนี่ยง่ายมากๆนะครับ ใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับ ก็ตรงนี้อาจจะกดข้ามนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับทุกคน อ่ะ ประมาณนี้ละกันนะ ก็กดกลับออกมานะครับทุกคน ก็กดกลับมาที่หน้าหลักเลยนะครับสำหรับแอป Food Thai Match นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่สามารถหาเงินได้จริงนะครับ ส่วนการถอนเงินนะครับ ก็หลังจากที่เราสะสมครบหนึ่งล้านสองแสนเพชรก็มากดตรงนี้เพื่อทำการถอนเงินนะครับ จากที่เราเข้ามาเรียบร้อยนะครับ จะมียอด สิบ บาทอยู่นะ แต่ว่ายอด สิบ บาทเนี่ยถอนได้ครั้งเดียวนะครับ ซึ่งผมถอนไปแล้วมันก็จะหายไปแล้วนั่นเองนะครับ และยอดต่อไปที่เราจะถอนได้นะครับ ก็เป็นยอด ห้าสิบ สองร้อย ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน นะครับผมไม่แน่ใจนะว่าเจ้าตัวแอป Food Thai Match นะครับ จะมียอด หนึ่ง บาทให้เราถอนด้วยหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันมียอด หนึ่ง บาทด้วยหรือเปล่านะ ถ้าเกิดมียอด หนึ่ง บาทด้วยเราสามารถถอนยอด หนึ่ง บาทฟรีเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับ แล้วก็ยอดต่อไปก็จะเป็นยอด สิบ บาทที่ถอนเข้า True Money Wallet นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะแอปนี้นะครับ มีการจ่ายจริงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาถอนยอด ห้าสิบ ด้วยแล้วกันนะ วันนี้ใช้ หก ล้านแต้มนะครับ ก็กดยืนยันการแลกไปเลยนะครับ ห้าสิบ บาทเนาะ หก ล้านแต้มนะครับเขาบอกว่าคุณได้ทำการถอนเงินไปแล้วนะครับ ก็ผมน่าจะติดยอดถอนอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดเงินเข้าแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำการแจ้งอีกทีหนึ่งละกันนะครับ วันนี้ก็ฝากแอป Food Thai Match ไว้ด้วยละกัน ใครที่ยังไม่เคยเล่นแอปนี้ก็ไปโหลดมาเล่นนะครับ สิบ บาทกับแอป Food Thai Match สามารถทำได้ง่ายมากๆ และถอนเงินได้จริงนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยละกันเนาะ แล้วก็ลิงก์ซอง True Money Wallet ในวันนี้นะครับ ก็จะลงให้หลังจากลงคลิปนี้ไปแล้วอยู่ที่ ยี่สิบ นาทีด้วยกันนะครับ ก็สามารถมาร่วมกิจกรรมกับช่องเราได้นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีได้รับซองกันเกือบทุกคนเลยละกันนะครับ ก็วันนี้ไปละครับ สวัสดีครับ